สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำขนมบ้าบิ่นค่ะ เป็นขนมบ้าบิ่นกล้วยใบเตยงาดำแล้วก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ทำในแบบฟอร์มของคัพเค้กวิธีการทำง่ายมากๆ ได้ขนมบ้าบิ่นที่มีความหอมเหนียวนุ่ม เวลากัดเต็มปากเต็มคำอร่อยมากๆเลยค่ะ ชมวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลย Suppanuch ใช้กล้วย สาม ลูก น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบแปด กรัม จะใช้กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้ บดกล้วยแค่พอหยาบ จากนั้นใส่เกลือ สาม กรัม แป้งข้าวเจ้า สามสิบ กรัม แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อย กรัม ค่อยๆคนพอเข้ากัน จากนั้นจะเติมน้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำใบเตย แปดสิบห้า กรัม ใช้ใบเตย สามสิบ กรัม ปั่นกับน้ำกะทิ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็คั้นมาเอาแต่น้ำ แปดสิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นก็จะนวดส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน เมื่อนวดจนน้ำตาลละลายและส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแล้ว จะใส่งาดำลงไป ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเติมเนื้อมะพร้าวลงไป สองร้อยแปดสิบ กรัม จะใช้มะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้น หรือจะใส่มะพร้าวอ่อน ใส่ได้ตามใจชอบได้เลย เมื่อคลุกเคล้าจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว แล้วมาเตรียมแบบฟอร์มของคัพเค้ก ใช้ขนาดที่มี ยี่สิบสี่ หลุมค่ะ จะทาน้ำมันมะพร้าวบางๆลงไปให้ทั่วทุกหลุมเลย จากนั้นก็จะตักหยอดให้เต็มทั้ง ยี่สิบสี่ หลุม แล้วจะนำไปอบด้วยไฟ สองร้อย องศา เป็นเวลา สามสิบห้า นาที ขนมบ้าบิ่นกล้วยใบเตยงาดำก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำไปเสิร์ฟแล้วค่ะ ใช้ช้อนค่อยๆเซาะรอบๆขอบแล้วก็หมุนดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยใบเตยงาดำมีความนุ่มเหนียวอร่อย และมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันที่ทาของแบบฟอร์มคัพเค้ก ถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสามารถใช้น้ำมันพืชแทนได้ ลองทำตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ